ครับผม
ทำแต่ก็รายการเราไม่เคยออนเขาไม่เคยดู
ไม่เมย์แม็กยังไม่ได้บอกไงเมย์กับแม็กยังไม่ได้บอกอะไรใช่ไหม
หนูรู้อยู่แล้วพี่หนูรู้แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เอ็มเคยมารายการนี้มาหาเพื่อน เอ็มบอกว่า จะไม่มารายการนี้เด็ดขาด
เดี๋ยวเอ็มก็ต้องโดน
เดี๋ยวไม่แสดงว่าปกติเวลาอยู่หลังไมค์เอ็มกับน้ำก็คุยกัน คือเอ็มกับน้ำเนี่ยมีไลน์คุยกันมีโทรศัพท์คุยกันอยู่แล้วหรือว่า
เขาอยู่ด้วยกัน เรียกว่านั่งนอนคุยกันเลย
ตายแล้วนะคุยกับเอ็มได้ไงเนี่ย นี่อยากไปอยู่เขาด้วยใช่ไหม3 คนได้ไหม อยากไปอยู่เขาด้วยเอาว่าช่วงหน้าครับดูบทลงโทษนี้ว่าทั้งสองคนนะครับจากบ้าน AF11 จะผ่านไปได้หรือเปล่าช่วงหน้ากับเพสโตครับ
เจอยังบอกแล้วว่า
ตอนดิวมาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ยิ่งวันจังหวะยิ่งคม
นะพี่หลงเล่นเกมน้ำให้นะโอเคนะ
มันบอกกับเรา
โอเคโอเค
อุ้ยแรง
เราไปดูพี่โด่งในบ้านด้วยเล่นเลย
ใช้เป็นแรงเลย
โอ้โห
จำได้ไปดู